ไม่กล้าเล่น ไม่ได้
เนี่ยผมทอมยอมทำเพื่อทุกคนเลยนะ
ได้ดิคุยกับผมก็ไม่ได้ดิคุยกับผมก็ไม่ คุยกับผมก็ไม่เฮ้ย มึงลงไว้
กลัวกลัวกลัว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลาซ่านะครับผม สำหรับวันนี้ทุกคนก็เป็นเวลากี่โมงแล้ววะหกโมงตรงนะครับผมนี่ผมก็แพ็คกระเป๋านะครับเพื่อที่จะไปเที่ยวนะครับผมที่จังหวัดจังหวัดหัวหินเหรอ จังหวัดหัวหินนะครับผมเออเพราะวันนี้เนี่ยเรามีนัดกับบ้านแฝดโอ้โห ตายก็คือผมมีนัดกับบ้านแฝดสยอง Channel ครับผมเออก็ช่วงนี้ก็แบบอาจจะเห็นเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆเนี่ยทุกคนเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันผมก็ไปอยู่บ้านแฝดสยองแล้วประมาณ สิบวัน ก็บ้านนู้นก็น่าจะเบื่อหน้าผมไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วเดี๋ยวเราให้คนขับรถมารับที่หน้าบ้านนะครับผมก่อนชมคลิปก็อย่าลืมนะกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแฝดสยอง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเรากำลังจะออกเดินทางไปที่บ้านแฝดสยองแล้วนะครับนี่ทุกคนรถเราก็มารับแล้วนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแฝดสยองเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะถึงบ้านแฝดสยอง Channel แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขาจะเตรียมตัวกันเสร็จหรือเปล่าน่าเสร็จแล้วแหละเพราะเขาได้ข่าวว่าเขายังไม่ได้นอนเลยนะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านแฝดสยองก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ก็แบบว่ารถคันนี้นะครับก็กำลังจะกำลังเครียดอยู่ทุกคนว่าจะขนของได้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพี่วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเที่ยวสวนน้ำวานานาวา
ไหนจะไปเที่ยวไหนพูดสิ
สวนสัตว์
ถูกต้องซาฟารีเวิลด์นะครับวันนี้เดี๋ยวทุกคนวันแรกนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสวนน้ำนาวานาวานะครับ
วานานาวา
วานานาวานะครับแล้วเราก็จะไปดูกันว่าวันนี้เราจะสนุกขนาดไหนเนาะสนุกมากๆเลยไม่บอกให้คนติดตามดิเขามาต้องแฝดสยองมาดูเลยไม่กดติดตาม
ทุกคนฝากกดติดตามไอจีด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ
ตัดออกตัดออก
ใส่ด้วยนะใส่ด้วยนะขุนพันธ์
ไม่พี่ก็บอก
ใส่ด้วยนะขุนพันธ์
พี่ก็บอกให้ติดตามช่องโมโตพาซ่าสิ
ติดตาม ช่องแฝดสยอง Channel ด้วยนะคะ
ไหนบอกติดตามช่องโมโตพาซ่าดิ
ฝากกดติดตามช่องโมโตพาซ่าด้วยนะ
ใช่ครับฝากติดตามช่องเลยนะ
โมโตพาซ่า
แฝดสยองด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามช่องอะไรนะ
ฮะ
ฝากกดติดตามช่องอะไร
เอส พี ดี ให้ให้
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะถึงกี่โมงนะฮะแล้วเราจะเล่นอะไรกันบ้างวันนี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe โมโตพาซ่าด้วยนะครับไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราพวกเราก็ตื่นจากการจำศีลกันแล้วนะครับ หุยทุกคนเราถึงแล้วสิ สวนน้ำวานาวานาวา ตื่นสิแฝดสยอง Channel โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ตื่นจากการจำศีลนะครับหลับไหลไปสิบปีนะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นที่สวนน้ำนั่นแหละสวนน้ำนะครับถึงแล้วน่าเล่นมากเลยทุกคนลงมาสิพี่บิว นี่ทุกคนวันนี้เราก็มากับ Toyota Majesty นะครับพร้อมพี่คนขับแล้วทุกคนนี่ก็จะเป็นของบริษัท The Driver นะครับเช่ารถตู้พร้อมคนขับนะครับเนี่ยทุกคนถ้ามามาวันเดียวใช่พร้อมคนขับตกคนละสี่ร้อยกว่าบาทเองนี่พร้อมคนขับ
เจ็ดคนนะสำหรับเจ็ดคน
เออเจ็ดคนอ่ะใครที่อยากจะเช่ารถตู้พร้อมคนขับหรือจะเป็นรถเริ่มต้นเป็นรถตู้เล็กๆหรือจนถึงรถคันใหญ่เลยนะทุกคนก็สามารถติดต่อได้ที่เพจนี้เลย อ่า
The Driver
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับไหนดูบัตรสิพี่บิวหมดไปเท่าไหร่นะหกพัน
หกพันเก้าเจ็ดสิบหก
หกพันเก้าทุกคนก็คือตกคนละหกพันเก้าเนาะ
ตกคนละหก
มันมีโปรนะฮะยังไงก็ลองมาดูได้ก็ใครที่อยากดูนะครับซอมบี้นะครับก็ไปดูได้ที่ช่องแฝดสยองนะจะมาดูช่องกูทำไมอ่ะ
ซอมบี้
เอาเลย
เอาเอาง่ายแบบมาก
ตอนเนี้ยคือเป็นเวลาที่เขาเพิ่งเปิดเลยเว้ยต้องบอกว่าอันเนี้ยคือแบบว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเคยมาเลยนะครับแล้วก็เล่นสวนน้ำในรอบเกือบสิบปีอะทุกคนเพราะว่าปกติไม่ได้เล่นน้ำตอนกลางวันมานานมากๆนะที่เป็นสวนน้ำนะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นกันบ้างนะครับไป นี่ทุกคนเข้ามาในสวนน้ำแล้วเย้ทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาเลยนะเนี่ยแล้วเราก็สแกนนี่ สแกนปึ๊บ โก้เย่ผ่านเข้ามาแล้วเย่ทุกคนเราสแกนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปดูก็คือสวนน้ำเปิดนะทุกคนเราเข้ามาเป็นกลุ่มแรกเลยนะครับเนี่ยดูสินี่แฝดสยองมาแล้วเย่พี่พี่ผ่านเข้ามาเป็นคนแรกแล้วนะครับแฝดสยองเคยมาปะ
ผมอ่ะเคยเคยมาครั้งเดียว
นานยัง
อุ้ยประมาณมสี่ได้ป่ะ
มาสี่ก็ประมาณสิบปีที่แล้ว
ใช่สิบปีเลยอะไรเนี่ยผมไม่ได้แก่ขนาดนั้น
เออแต่ผมยังไม่เคยมาเลยทุกคนคือแบบว่าอันนี้เป็นครั้งแรกโอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนร่างกายก่อนนะฮะแล้วมาเจอกันใหม่
อ๋อนี่ไง คลิปหน้า
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเพื่อที่จะไปทำการเล่นน้ำที่สวนสยามทะเลกรุงเทพ
เหมือนเราเป็นพนักงานเลยเนาะ
ครับ จริงดูดิแต่งตัวมากันหมดเลยดูหลังไอ้โบสดินี่ อันนี้ของอาดิดาสนะ
สามขีดเลย
เออไอ้พวกสามกีบ
สามขีด
เดี๋ยวตอนนี้เราออกไปหาพี่บิวกับน้องไดข้างนอกกันดีกว่าว่าเขาแต่งตัวกันเสร็จหรือยังนะครับ สวัสดีพี่บิว ชุดน่ารักมาก
ยอ
<laughs> คลิปนี้ไม่ออกสื่อเหรอใช่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะเล่นน้ำกันจริงๆแล้วนะครับนี่ดูสิคุณไดเป็นไงวันนี้จะเล่นน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไร ใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อุ้ยดูดิอยากเล่นอันเนี้ยอยากเล่นมากเลยไปทุกคนเดี๋ยวเราไป
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเหตุการณ์ไม่คาดคิด
เอ๊ะ
ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูว่ามันจะแบบหมูหมูหรือเปล่า เมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ wakeboard เมื่อกี้เป็นไงความรู้สึก
ชาขามาก
จริงแล้วก็เจ็บจิ๋มมาก
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเขาเล่นกันต่อดีกว่า
ไม่ผมอยากให้พี่ซ่าเล่นเครื่องนี้เนี่ยเนี่ย
อุ้ยอันนี้อันนี้ไม่ขอไปเลยไปเลยไปเลยดีกว่า
ไม่ไม่ ตึม
อันนี้ไม่ได้
โอ้พี่อะ
ต่อไปเล่นอะไรดี
ไม่ไม่พี่ต้องเล่นสองอันนี้เลย
อันไหนที่มันอยู่ในแคปซูลแล้วร่วงลงมา
นี่นี่นี่
โอเคไม่เล่นสีฟ้า
เดี๋ยวพี่รู้อันนั้นสีชมพูก่อนมันรู้สึกผมสีชมพูเสียวกว่า
ใช่เหรอ
ใช่เพราะมันโล่งดูดิมันปล่อยลงมาข้างหน้าเราคือแบบไม่มีอะไรเลยนะ อ้าวพี่เลือกเอาเอา
แล้วใครจะเล่นกับพี่อ่ะ
เอาพี่ก็ชี้เลยเนี่ยใครก็ได้คนที่สองหูพี่อ่ะ
ไอ้โบ๊ทโอ้โห
เอาก็มา จะเอาเครื่องไหน
ไอ้งั้นสีชมพูอ่ะไอ้ไนท์
ขอบใจมากมา
เดี๋ยวคุณตากล้องเราอยู่ข้างล่างไปวันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนในชิวูไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นตัวนี้สีฟ้าอุ้ยอุ้ยแต่มันขึ้นไปไหนกันอ่ะมันตีลังกาปะเนี่ย
ใช่ตีลังกา
ใช่เหรอ
ใช่
ไปทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปดูว่าความรู้สึกหลังเล่นมันจะเป็นยังไง
ไป
ทุกคนดูดิสูงมาก สูงมาก ผมไม่กล้าว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้มาเข้าแคปซูลแล้ว
ไปแล้วไอ้อุ้ยมา
ไอ้บาสหน้าเสียแล้วมึงหน้าเสียแล้วทุกคนดูดิทุกคนดูมันโคตรสูงอ่ะดูดิ เฮ้ยทุกคนดูมันโคตรสูงอ่ะดูดิ เฮ้ย โอ้ย โอ้ เสียงมันมาแรงว่ะ
ไปไหนวะ
โอ้ยนู่นไงนู่นไงลงแล้วลงแล้ว
ไปไหนวะ
โอ้ยโอ้เหมือนผมอยู่อีกโลกอ่ะ
เสียงหลงเลย
ไม่ร้องไม่ได้
เฮ้ยงั้นเราก็ไม่ต้องเล่นกันทั้งหมด
อะไรไม่ได้พี่ได้อะไร
อุ้ยกลัว
ไม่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 มันไม่มีอะไรหรอก
ใช่เหรอ
ไปไป
ถอดเสื้อตัวนอกออก
จริงปะเนี่ย
ถอดเสื้อตัวนอกออกพี่
ดูไหนดิเอาไงดีวะ
เล่นพี่พี่ต้องเล่นดิเจ้าของช่องไม่เล่นได้ไงอะ
ไม่กล้าเล่น
ไม่ได้ เราแค่เสียวแค่ตอนเนี้ย เนี่ยเสียวแค่ตอนเนี้ยแต่อันเนี้ยผมว่าเสียวกว่า
มาโอเค
ตายผมถ่ายให้พี่
อุ้ย
เราต้องถือด้านนี้
เนี่ยผมทอมยอมทำเพื่อทุกคนเลยนะ อุ้ยพี่กลัว
อ่าโอเคมืออยู่ที่ตลอด
กลัว
อยู่แค่นี้ตลอดนะครับมือไม่กางข้อศอกออกมาไม่เอามือรูดท่อนะ
ไอ้เหี้ยไม่กล้า
ให้มืออย่างนี้ตลอดนะครับ
ลงไปเลยพี่ปิดเลยพี่ปิดเลยปิดเลย
เหี้ย
ไม่ต้องเฮียไม่ต้องเฮียปิดเลยปิดไป
ไอ้โบ๊ท อย่า อย่า
ไม่ได้ดิคุยกับผมก็ไม่ได้ดิคุยกับผมก็ไม่ คุยกับผมก็ไม่เฮ้ยโอ้ยไปแล้ว หายไปแล้ว
ลงไปแล้ว ไอ้กูไม่เล่นแล้วกลับบ้าน
สีชมพูง่ายๆ
ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ลงลงอะไรลงไป มึงลงไป
กลัวกลัวกลัว
กลัวอะไร
กลัวสิ
พี่ท่าลงมาแล้วมึงลงสีชมพูเขาเขารอถ่ายอยู่ไปไอ้ไหนมา
ยังสูงไอ้สัตว์ เหี้ย
ไม่ไม่มันลงไปทีเดียวไอ้ไหนเขารออยู่ข้างล่างอ่ะ
เขาไม่รอกูหรอก
ไม่ไม่ไม่ต้องไปลงไปไอ้ไหนลงไป
โอ
ลงไป้ลงไป เขารออยู่นะข้างล่างอ่ะ ไม่มันลงเลยมันลงทีเดียวไม่มีค้างเชื่อกูไม่มีหลุดมันไม่หลุดอยู่แล้ว
เหี้ยหลุดทำไงอ่ะ
ไม่หลุด หลุดแล้ว
อันเนี้ยมันมองไม่เห็นไงมันมาแล้วมันมาแล้วเราดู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 
เฮ้ยใครใครใคร เฮ้ยไอ้ไนท์ว่ะไอ้ไนท์
bye bye เพื่อน bye bye วู้ฮู้ไปแล้ว
อ้ว
ถามความรู้สึก เป็นไง เป็นไงบ้าง
ตกใจนะ
เป็นไง
รู้สึกดี
ไอ้บัสไอ้โบ๊ทอ่ะ
เอ้า
ไอ้บอลไม่ยอมลง
เอ้า
โอ้โหไปอย่างเร็วไปครับทุกคนเราลงกันดีกว่า
โอเคค่ะปล่อยแล้วค่ะ
ไปแล้ว
อย่าเอียงตัวไปด้านหน้านะ
ครับผม เอ้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวน้ำดันไปเอง
อ๋อ ไปแล้วจ้า โคตรแรงเย้เท่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยจาน โคตรมัน เพื่อนเพื่อนไปเล่นอันอันแบบเสียวๆอันเราอ่ะเล่นอันแบบนุ่มนิ่มอ่ะ มาดิครับน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ้าวค้างเหรอ คืออะไรครับเนี่ย
Surprise, motherfucker.
จานจาน โอ้ ปาก
ปล่อยให้คนอื่นเขาเล่นของยากๆเราก็แบบนั่งลงมาชิวๆครับ
จาน
เดี๋ยวเมื่อกี้แม่งน่ากลัวชิบหายตอนตอนลงมันไม่กล้านะแต่พอลงมาแล้วมันมันก็เฉยๆแล้วทุกคน
ไม่แต่ไอ้ไอ้นั่นที่ทำอย่างเงี้ยพูดแล้วแบบเหมือนมึงตายไปประมาณห้าวิ โอเคเดี๋ยวต่อไปเล่นต่อไปจะเล่นเป็นเครื่องเล่นพวกนี้นี่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
อ่า อ่า
ไปนะครับ
เสียวไส้ปะ
เบา
เสียวแน่เลยว่ะ
ยังยังไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ว้าวโอ้ยเสียอะไรวะเนี่ย โอ้ยทำไมมันลงไวจังวะ
เฮียเร็วเร็วเร็วเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมืดมืด
กูไม่เอาแล้วกูไม่อยากอยู่ละ
ว้า อะไรวะเนี่ย
พอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮียอะไรวะ โอ้ กูเสียวตอนแม่งลงวูบวูบวูบเมื่อกี้ละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
ไปหมดแล้วแหละผมว่า
พอแล้วหมดแล้ว
หมดหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แสงสว่างแสงสว่างอยู่ไหน
มา แสง
แสง
หาแสงก่อน
แสงอยู่ไหน
แสงแสงแสง
อุ้ยทุกคน เอาแล้ว โอเคครับ
ไปเลย
เฮ้ย เฮีย เสียวไส้ อุ้ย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 
เสียงมาแต่ไกลเลยทุกคน เสียงมาแต่ไกลเลยนะมึง
โอเคครับทุกคนอันต่อไปเราก็เล่นกับห่วงยางสีน้ำเงินนะฮะอันนี้เล่นคนเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะสนุกไหม
ไป
หนึ่งสองไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียแรงแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียอุ้ยโอ้แรง อุ้ยทุกคน
Surprise, motherfucker.
อุ้ยเราต้องลงหลุมแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาหลังลงนะ ไม่เอาหลังลงนะอ๋อไม่ไปไม่ไป เอาไปสิ โอเคทุกคนเรากำลังจะลงไปในหลุมแล้วไม่เอาหลังลงนะ ว้ายอย่าหลังลง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ล่างแฝดสยองนะครับแล้วก็ทีมงาน ต่อยความแดงขึ้นมาสิห้ามปฏิเสธอะไร อะไรอ่ะ อุ้ยอย่าปล่อยมือนะ ว้าย
คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย
เราฟังเสียงไอ้ไนท์กรีดนะไอ้ไนท์คนเนี้ยเสื้อสีดำเนี้ย โอเค
ไปเลย
ขอให้พระลงโทษ
เฮ้ยเกียร์ตรงเกียร์ตรงเกียร์ตรง
อุ้ยอุ้ยเจ็บเลยอ่ะ
อุ้ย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  มันมาแล้ว
เบาเออเบาอ่ะ
ว้าว พ่อแม่คุณแม่
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะครับก็ทำการแบบว่าเตรียมตัวที่จะไปบ้านพักแล้วนะครับสนุกไหมวันเนี้ย
มันมาก
จริงสนุกไหม นี่สนุกมากโอเคทุกคนตอนนี้ก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่พักก็คือที่พักชื่อว่า วี จี Beach Pool Villa นะเดี๋ยวที่พักเราจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่า จริงปะมาถึงที่พักแล้วทุกคนโคตรสวยดูดิอันนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่บิวราคาแล้วแต่วันนะครับที่นี่ก็คือ วี จี Beach on Pool Villa นะครับผมอยู่ติดกับหาดชะอำเลยทุกคนถ้าใครแบบว่ามาเที่ยวชะอำแล้วอยากได้แบบบ้านพูลวิลล่าอย่างนี้นะครับแบบส่วนตัว private มากๆนะครับดูสระน้ำด้วยลึกมากทุกคนแล้วก็มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วย
สไลเดอร์
สไลเดอร์นะครับให้เล่นด้วยนะครับเอออ่ะเดี๋ยวพามาดูห้องนอนกันดีกว่าทุกคนที่เนี่ยมีสี่ห้องนอนทุกคนอ่ะดูนี่ก่อนดีกว่าเอออันนี้นอนได้สี่คนนะครับห้องของโบทบาร์ปะนี่เดี๋ยวไปดูห้องของเราดีกว่านี่ทุกคนอันนี้คือห้องของผมนี่ ดีมากเลยอะแบบคือผู้หญิงน่าจะชอบนะแบบว่ามาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆนี้สวยมากเลยแล้ว
มีห้องน้ำในตัวครับ
ใช่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องอันนี้เป็นห้องห้องของสาวๆทุกคนนี่มาดูห้องของของของสาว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 ก็คือห้องพี่บิวกับห้องไดเนี่ยห้องก็จะเป็นห้องใหญ่อย่างนี้เลยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า วี จี Beach on Pool Villa นะครับเนี่ยแล้วของตกแต่งอันนี้ผมก็มีนะอยู่บ้านเนี่ยนี่ตัวนี้ตัวเล็กๆอ่ะทุกคนมาดูในอ่าง
ห้องน้ำ
เออห้องน้ำนี่อ่ะตรงนี้ได้ด้วยก็จะประมาณนี้อืม อ่ะอย่างนี้
แล้วคนนี้ก็จะอาบอยู่
ใช่อ่ะอย่างนี้เลยยังไม่หมดทุกคนตามมานี่แล้วนี้ก็จะเป็นแบบห้องแบบคาราโอเกะเออห้องกินข้าวคาราโอเกะมีตู้เย็นนะครับแล้วก็มีห้องนอนอีกนะนี่มาดูอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ก็มีอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับที่นอนได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนนะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวอีกนะคือทุกห้องอาจจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยอันนี้คือแบบสะดวกมากนะสำหรับมาแบบเป็นครอบครัวอะไรนี่ตามมาดูชั้นลอยทุกคนคือแบบตื่นเต้นมากอะเวลาผมไปพูลวิลล่าอะไรเงี้ยคือแบบหลายๆอย่างมันมันสวยอะข้างบนก็จะแบบมานั่งเนี่ยดูตรงนี้มานั่งเล่นได้อะไรตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นที่นั่งเล่นนะครับผมงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า